ไปต้ม
สวัสดีครับ วันนี้ครัวบ้านๆกลางกรุงนะครับ มาบุกครัวเฮียเฉินนะครับ วันนี้เราจะมาทำปลา เขาเรียกปลาอะไรเฮียเมนูอะไร
ปลาเขา ประเทศจีนเขามีเขียงอยู่ สวงล่าอี
ช่วงล่าหยีนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับกาดดองอันนี้ก่อนใช่ไหมเฮีย
อืม
ผัด
ผักแห้งก่อน เราเมื่อกี้นี่หมดล้างน้ำไง
ปลากระพงอันนี้แช่น้ำปลาก่อนนะเฮีย
แช่น้ำปลาก่อน
แล้วก็จะมี
อืมมีพริกอากาเทียมแค่นี้เองอืม
กระเทียม พริกสด
ให้มันมีน้ำ
อือฮึ
แล้วก็ใส่น้ำลงลงไปแล้วจะเคี่ยวเคี่ยวออกมา
อือฮึ โอ้ผักกาดเยอะเหมือนกันเนาะ
อืม เราล้างอาหารนิดเดียวเอง ว่ามา
จานหนึ่งสองสามร้อย
อืมโอ้ห้าหกร้อยอ่ะ
สี่ร้อยห้าร้อย ละ
อืม ก็ไปกิน สุดทางอ่ะ
อืม
ช่วยโยโย่แค่นี้เอง น่าจะ
ต่อไปแล้วก็เอาน้ำร้อนใส่อย่างเงี้ยนะครับ โอ้โหกากเทียม นี่
อืม
เอาให้ท่วมใช่ไหมเฮีย
เอามาประมาณอย่างนี้ แล้วเราจะเอาเปรี้ยวหรือเอาไม่เปรี้ยวเราต้องจะใส่มะนาวไหมต้องใส่มะนาวหรือใส่
อืม
เราใส่มะนาว
ใส่มะนาวด้วย
จะเปรี้ยวใส่มะนาวให้มาเปรี้ยวหน่อยไง
อ่าฮะ
ยิ่งเปรี้ยวมายิ่งอร่อยไง
อือฮึ
เราเข้ามาใส่มะนาวลงไป
มีปลาปลากระพงตัวหนึ่งเนาะ
แต่ว่า สองตัว
สองตัวอือฮึ
สองตัว
ไซส์ไซส์เกือบโลเฮียอันนี้
อือฮึ
ไอเฮีย
คือ
เกลือ
คือ
ไม่ใช่ผงชูรสใช่ไหม
จูเราต้องใส่ ของจูเราต้องใส่
ไม่ใส่ไม่อร่อยเฮีย
อืม ต้องใส่ เนี่ยของจูรสมาเยอะนี่เดียวเองเนี่ย
อือ
อ่านี่เดียวเอง โอเคได้ แล้ว แล้วเราโอเคเดี๋ยวเราจะลองดูบอกว่า ชิมดูน้ำแกงเปรี้ยวไหมเค็มไหม
อือ
ไปตอนมึงนะ
ไม่ไป ไปไม่ถึงสักที ไงไปดอนมึงดอนมึงเหรอเนี่ย
โอเค
ต่อไปแล้วก็บีบมะนาวเข้าใส่ใช่ไหมเฮีย
บีบมะนาวให้มาเปรี้ยวหน่อย
อือ
ยิ่งเปรี้ยวยิ่งอร่อยไง
อืม ไอผักกาดดองนี่เราต้องต้องต้มให้มันเปื่อยเลยไหมเฮียหรือว่าไง
ไม่ต้อง
ให้มัน
ปุยปุยก็ไม่อร่อยละ
อ่าพอให้มันสุกๆเลยนะ
ก็สุกหน่อยก็โอเคละ
อือฮึอือฮึ
โอเค
มากินอาหารจีนกันครับวันนี้
อันนี้ก็อาหารจีนสองอย่างสามอย่างสี่อย่าง
นะฮะ
เดี๋ยวเสร็จปุ๊บมาเอากุ้งอบน้ำเกลืออีก
นะฮะ
อบเกลืออีก ของเขาเขามากี่โมงอ่ะ
อันไหนเฮีย
ของมากี่โมง
อ๋อกำลังมา เราจะตักใส่ถ้วยเลยใช่ไหมเฮีย
ใส่ถ้วยไว้ก่อน เอาแต่ เอาแต่ผักอย่างเดียวนะ
อือฮึ น้ำมันเอาไหมไม่ทิ้ง
ไม่เอา น้ำต้องมาต้มปลาหรือไง
อืมอ๋อต้องเอาใช้น้ำต้มปลา
อ่าเดี๋ยวจะอร่อย
อืม
เราไม่เหมือนภัตตาคารภัตตาคารเขามีเครื่องมือครบไง
อืม
ใช่ไหม
มีกระชงกระชอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้เยอะเหมือนกันนะเฮียเนี่ย
เยอะ ใส่เป็นสามถ้วย
อือฮึ
ถ้วยเล็กๆให้ให้นก
อือฮึ
น้องนกเขากลับมามากินได้ไงใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราเอาสองถ้วยมากิน
การนี่นะ ปรุงเยอะแล้วนะให้ลงไปนะ อะไร
ได้ประมาณนี้เนาะเฮียเนาะ
ฮะ
ได้ประมาณนี้
อืมประมาณนี้
ต้องเอาน้ำออกให้หมด
เอาน้ำให้มาออกก่อน
อืม
<laughs> ไม่วางมากินครับไม่วาง โอเคครับ
อือฮึ
ไฟใจที่สุดเลย
อือฮึแรงสุด
เร่งสุดเลย
นี่ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ
อือฮึ
สวยๆ
อืม
แล้วก็เปิดไฟให้แรงเลยนะครับตอนนี้
อือ
อันนี้ต้องแช่น้ำปลาก่อนเนาะ
แช่น้ำปลา ทีละเผ่นทีละเผ่น
ขนาดไปเล่นมันบอกเนี่ยพี่ผมจะยกเลิกออเดอร์พี่แล้วตำรวจมาจับผมเลยตั้งแต่นู่นซอยสิบสี่มาหาพี่อะ
ทำเป็นสองสามหม้อ
อือฮึ
หม้อเล็กหม้อเล็กไง
อืม
หม้อเล็กไม่ไม่ใช่หม้อใหญ่นะ เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องทำเขา ทำอะไรก็เละแล้วไง
เออ
ใช่ไหม
เออ
อ่า ทำแล้วก็เละให้ก็มาสุกขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวก็มีน้ำจิ้มอีกใช่ไหมเฮีย หรือว่าอย่าง
ไม่มีน้ำจิ้มแล้ว
หรือว่าอย่างนี้เลยเนาะ
อย่างนี้เองเลยไม่มีน้ำจิ้มแล้ว
เออฮะ อือฮึ ใช่ที่ละแผ่น นะครับเฮีย ทำกันสองคน แล้วก้างเราไม่ใช้ใช่ไหมเฮีย
กั้งไม่เอาไม่มีกั้งเลยพวกนี้ไม่มีกั้งกั้ง
อ๋อ
เราก็เก็บไว้ก่อนไง
อ่า
เก็บไว้ก่อนรอรอเข้ามาทำเรามาทำต้มยำหัวปลา
อือฮึเออนะ
อ่าต้มยำหัวปลา
ซุปหัวปลาอร่อยนะ
อืมอืม
เนื้อปลากระพงนี่มันอร่อยนะเฮียเนาะ
ใช่ใช่
อาหารภัตตาคารเลยนะ หลังจากนั้นก็นี่ครับน้ำซุปที่ลวกปลาแล้วเอาไปใส่ ใส่เลย โอ้กระเทียมใส่ เทียมกับพริกใส่ หลังจากนั้นครับก็นี่เลย น้ำมันพืช
โอ้ย
หัวมันไม่ได้ออกเฮีย
ไม่
อืม
อะไรเงี้ยประตูเขา ทำไปหมด แต่พวกที่พันนิดเดียวกลับไปซื้อ
เอายัง ร้อนแล้วครับตอนนี้ นี่ เยอะเยอะ เยอะเยอะ เป็นไงครับ นี่สูตรลับ นี่ครับ
เหมือนเฉยๆนะเอสส่งข้อความเสียงมาคุณเอสเดี๋ยววันอังคาร